อนุกรมตัวเลข 90 คืออนุกรมที่บ่งบอกความเป็นตำนาน ตั้งแต่การเปิดตัว BMW R9T ครั้งแรกในปี 2013 นับเป็นการฉลองครบรอบ 90 ปีของ BMW Motorrad ตำนานของตัวเลข 90 ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 1973 กับ R90S ออกแบบโดยที่สุดของนักออกแบบรถมอเตอร์ไซค์ในยุคนั้นอย่าง Hans Much และ R90S ในตอนนั้นก็ได้กลายเป็นผลงานที่สร้างชื่อให้กับ BMW Motorrad ทั้งในสนามแข่งและนอกสนามแข่ง ด้วยการเป็นรถรุ่นแรกๆที่สามารถทำความเร็วได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการันตีด้วยอันดับที่ 1 ใน AMA Superbike Championship ในปี 1976 เป็นครั้งแรก BMW Motorrad ได้ต่อยอดความเป็นตำนานด้วยคอนเซปต์ 90 ที่สะเทือนวงการมอเตอร์ไซค์ด้วยการจับมือกับบริษัทผลิตรถมอเตอร์ไซค์ Custom Bike Roland Sands Design ในการให้กำเนิด BMW 90S อีกครั้ง ที่คงความเป็นเอกลักษณ์ด้วยการเป็นโมเดลคันแรกที่ประกอบ fairing ด้านหน้า เป็นอุปกรณ์พื้นฐาน รวมถึงท้ายแบบสปอร์ต และเฉดสี Daytona Orange คอนเซปต์ 90 ออกแบบโครงสร้างของรถเกือบทั้งหมดให้มีน้ำหนักเบา ด้วยวัสดุอลูมิเนียม พร้อมด้วยทรวดทรงที่ปราดเปรียว และคำนึงถึงแอโรไดนามิกและความสง่างามไปพร้อมๆกัน ความโดดเด่นของ R9T คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่าคือการออกแบบที่คิดมาเพื่อง่ายต่อการปรับแต่ง คุณสามารถปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนของตัวรถได้ด้วยการถอดน็อตเพียงไม่กี่ชิ้น เพื่อให้ทุกคนสามารถสร้างสรรค์เอกลักษณ์เฉพาะตัวได้ชัดเจนขึ้น เหมือนกับรถคือผืนผ้าใบทำให้เกิด custom project ขึ้นทั่วโลก จึงไม่มี R9T คันไหนในโลกที่เหมือนกัน เพราะแต่ละคันได้ถูกปรับแต่งให้มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างตามตัวตนของแต่ละคน การส่งต่อความเป็นตำนานถูกถ่ายทอดมาสู่ R9T ที่มีปรัชญาในการออกแบบที่คงคอนเซปต์ของรถในยุค 90 ไว้ และไม่ว่าจะเปลี่ยนไปสักกี่เจเนอเรชันก็ยังคงเอกลักษณ์ และมีเรื่องราวที่น่าจดจำในทุกโมเดลเสมอ